สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวธนูลัคนาธนูเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณรับแต่พลังงานด้านบวกเลยนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวธนูได้เป็นไพ่ The Devil แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Swords 3 ถ้วย 7 ดาบ แล้วก็ไพ่2 ดาบ โอ้ ชาวราศีธนู ลัคนาธนูต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันต่อว่าเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันต่อ อย่าเพิ่งตัดสินอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับรอดูไปก่อนว่าความรักความสัมพันธ์จะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างไรเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับแถวล่างเป็นชาริออต9ถ้วย10ถ้วยมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor แล้วก็ The Lover อิทธิพลใต้สำหรับ1ดาบ ไพ่ข้างล่างดีหมดเลยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ครับทีนี้เรามาดูกันว่าชาวธนูลัคนาธนูจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรนะครับคืออยากจะบอกว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูบอกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะมีโอกาสต้นลายไปดีได้นะเท่าที่ดูเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยโดยสรุปภาพรวมสุดท้ายเนี่ยยังไงก็มี10ถ้วยเกิดขึ้น10ถ้วยเนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขความสมหวังความบริบูรณ์ที่ดีนะครับแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้มีความรักที่อาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มของการได้รับการ ปฏิบัติหรือการ คิดการตัดสินใจสิ่งดีๆร่วมกันนะครับเนาะทำให้ความรักนั้นมีความมั่นคงความยั่งยืนอิทธิพลของไพ่ Emperor มา Emperor เนี่ยหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองอาจจะดูมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักที่เขาอาจจะดูยังรักจริงกับตัวคุณได้อยู่ถึงแม้เขาอาจจะหลงทิศหลงทางไปบ้างหรืออาจจะมีประเด็นมีปัญหาอะไรกันบ้างเนี่ยนะเราก็คงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเคลียร์กันไป นะอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แย่อะไรที่เป็นความรู้สึกที่เป็น toxic ต่างๆเราควรที่จะต้องปรับและแก้ไขปัญหาไปในทางที่ดีพยายามยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์เข้าใจนะครับว่าบางครั้งเราอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกมีความคิดที่อาจจะปะทะหรือไม่เข้าใจหรือมีประเด็นหรือมานะทิฏฐิต่อกันบางครั้งมันก็เกิดขึ้นได้นะเพราะคนเราเนี่ยเกิดมายังมีรักโลภโกรธหลงมันยังมีทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเป็นไปตามสิ่งเหล่านั้นอยู่ดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องค่อยๆใช้สติใช้ความคิดการปฏิบัตินะกับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีสุดท้ายความรักความสัมพันธ์จะลงตัวถึงไพ่10ถ้วยนะแสดงว่าความรักความสัมพันธ์กำลังจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น บอกข่าวดีเลยแล้วกันว่าอิทธิพลของชาวราศีธนูลัคนาธนูดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรตกในภพเรือนมรณะตั้งแต่วันที่ ตามจริงตั้งแต่หลายเดือนมาแล้วนะครับแต่อันนี้คำพยากรณ์จะเริ่ม15ถึง23ธันวาคมหรือคริสต์มาสอีฟนะครับประมาณนี้ชาวราศีธนูลัคนาธนูเนี่ยจะยังมีปัญหามีประเด็นบ้างเพราะดาวประจำตัวตกในภพเรือนมรณะแต่พอวันที่23หรือนับวันคริสต์มาสอีฟไปก็ได้เนี่ยวันที่25เนี่ยมันจะค่อยๆแบบดาวจะเดินโคจรออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนปัตตนิเท่ากับดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนานับได้ตำแหน่งที่เป็นอุดมนละ ชาวธนูนะครับคุณก็จะได้รับโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ดีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่เราจะดีได้ก่อนที่เราจะได้รับความรักความสัมพันธ์ที่ดีเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะดาวประจำตัวจะได้ตำแหน่งเป็นปะละเกษตรคำว่าเป็นปะละเกษตรหมายถึงความไม่เข้มแข็งหรือไม่ใช่ตัวตนของตัวเองมันก็เลยอาจจะต้องทำให้ตัวเราเองเนี่ยพยายามที่จะต้องอัพตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันดีขึ้นมันต้องเริ่มจากที่ตัวคุณด้วยนะครับอีกนัยยะสำคัญหนึ่งคือดาวเนี่ยมากองกันอยู่ในราศีธนูลัคนาธนูมีทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวเนี่ยมันทั้งเป็นคู่มิตรคู่ศัตรูคู่สมพลกันนะมันก็เลยทำให้เกิดความมารุมมาตุ้มนะดาวเนี่ยมากองกัน4ดวงทับลักของชาวธนูเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่วุ่นวายนะครับสับสนเยอะแยะมากมายทำให้ความรักความสัมพันธ์อาจจะดูไม่ค่อยได้ดั่งใจความรักความสัมพันธ์มีเดวิลกับ7ดาบมาบางครั้งความรักเนี่ย อาจจะมีในลักษณะของความถูกแทรกแซงหรือเปราะบางในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ8ดาบบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่อาจจะดู เหมือนเขาเรียกว่าดีปรับและจูนกับตัวคุณค่อนข้างลำบากหน่อยเพราะว่าอะไรครับเพราะมันมีปัญหามีประเด็นกันรอบด้านเลยนะอันนี้หมายถึงช่วงแรกนะครับในช่วงครึ่งแรกของเดือนเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกลำบากหน่อยเราต้องกลับมาฮีลลิ่งความรู้สึกของตัวเองก่อนจาก9ถ้วย9ถ้วยเนี่ยสังเกตดูว่า9ถ้วยกับ10ถ้วยต่างกันยังไง 9ถ้วยเนี่ยเราต้องรักตัวเองก่อนเพราะมันมีเพียงตัวของเราเองทำสมาธิอยู่มันแปลว่าเราต้องพยายามตกผลึกต้องพยายามเข้าใจพยายามเรียนรู้ตัวเองให้มากขึ้นหรือพยายามที่จะต้องอยู่กับตัวเองให้ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้แบบเหมือนกับระงับในเรื่องของโทสะโมหะต่างๆเพื่อที่เราจะได้แบบก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคไปนะครับส่วน10ถ้วยมันมี2คนใช่ไหมครับไม่พอมีลูกด้วยมันแปลว่าสุขสมหวังและบริบูรณ์จะแปลว่าคนมีลูกก็ได้หรือไม่มีบุตรก็ได้นะครับแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมันต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวคือได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรและอยู่ในเรือนเกณฑ์ลัคนาและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับมันก็เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยต้องยืดหยุ่นปรับไปตามสถานการณ์นะปรเกษตรหมายถึงมันไม่ต่อเนื่องเราก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้มัน คงเส้นคงวามากที่สุดเนาะเพื่อที่เราจะได้รับความสุขความสมหวังสิ่งดีๆในช่วงของปลายปีนี้นะครับตัวคุณเองมีโอกาสเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ค่อนข้างสูงไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้เพราะว่ามีไพ่ใบนี้นะครับ Chariot เนาะหรือเราอาจจะสามารถประคับประคองกับความสัมพันธ์ที่ดีมีไพ่ The Lover มาด้วยนะครับตัวคุณเองกับเขายังมีโอกาสเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกัน1ดาบกับ ใบนี้นะครับก็คือไพ่ Chariot เนี่ยหมายถึงตัวเราเองสามารถที่จะเคียงคู่กันกับการที่จะปรับสมดุลหรือ balance ความรู้สึกสิ่งดีๆร่วมกันเพราะ Chariot เนี่ยมันเป็นไพ่ขุนศึกรถม้าใช่ไหมครับมีทั้งสฟิงค์สีดำและสฟิงค์สีขาวนะเป็นตัวแทนของความต่างขั้วแต่เราต้องคุมบังเหียนอยู่ข้างบนแปลว่าเราต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้อยู่ในจุดที่มัน balance ที่สุดเนาะกับในเรื่องของความรู้สึกเหมือนเขาต้องการจะไปต่อกับเราอยู่เพียงแต่เราก็ต้องพยายามฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคไปบางครั้งคุณกับเขาอาจจะมีประเด็นมีความไม่เข้าใจกันอย่างที่บอกไปข้างต้นหรือมานะทิฏฐิต่อกันที่มีปัญหาในลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันดูเป็น toxic ต่างๆเพราะนะครับความรักความสัมพันธ์เราอาจจะมีปัญหามีประเด็นกับความ เหมือนกับว่ามันไม่มีอนาคตแล้วกันเพราะอะไรเพราะมันมีปัญหาในลักษณะของการถูกแทรกแซงนะครับมีไพ่ Lover มา Lover มา2ใบเลยเห็นไหมครับ2ใบเลย แปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่แต่บางครั้งมันก็มีคนที่มาแทรกแซงในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันนะครับก็คงจะต้องค่อยเป็นค่อยไป2ดาบบางครั้งเรามีความรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับมันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เรายังตัดสินใจไม่ได้หรือยังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าเราจะต้องไปต่อยังไงหรือเราจะต้องทำยังไงต่อกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปว่าต้องให้ประมาณช่วงคริสต์มาสไปแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์น่าจะลงเอยได้แต่ช่วงแรกมันก็อาจจะลุ่มๆดอนๆในช่วงหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่ 3ถ้วยมาเนี่ยดังนั้นเราควรที่จะต้องพยายามดูแลในลักษณะของความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีหรือเราควรที่จะต้องแบบ ให้เวลากับกันและกันมากขึ้นหรือ เห็นพ้องต้องกันในสิ่งที่มันดูมีอนาคตหรือเราพยายามที่จะจับมือกันก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคไปให้ได้ความรักความสัมพันธ์อาจจะยังคงมีโอกาสของการที่จะเติบโตและพัฒนาที่ดีแล้วก็มีโอกาสสุขสมหวังที่ตัวคุณของคุณต้องการได้เพียงแต่อย่างที่บอกไปว่าค่อยๆเคลียร์ปัญหาโดยการที่เราคงจะต้องหันกลับมาใส่ใจตัวเองรักตัวเองนะครับดูแลตัวเองให้มากขึ้นและพยายาม ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ถ้ามีโอกาสมีจังหวะแล้วค่อยเดินต่อแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะว่ายังไง10ถ้วยก็ยังรอคุณอยู่เห็นไหม10ถ้วยกำลังรออยู่นะครับสุขสมหวังได้ก็คงจะต้องรอในช่วงครึ่งเดือนหลังนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ